ฉันกำลังตามหาเจ้าหญิงอยู่
ฉันเองก็เป็นได้นะ ไม่ฉันต้องหากละ
ใครกันนะที่จะเป็นเจ้าหญิงในใจของฉันน่ะ แต่ว่าเบลลาลิน่าก็น่ารักดีทำไงดีเนี่ยโอ้ยเลือกไม่ถูก
ฮะอะไรกันเนี่ยโถ
Trallallero trallallà.
โอ้ไม่นะใครก็ได้ช่วยฉันด้วย สมน้ำหน้า
ฮะไม่นะโถ
รองเท้าฉัน
ใช้ของฉันมา
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
นี่จ้ะ
โอ้ขอบใจมากเลยฉันคือพระราชาเอง
ฮะ
ขอบใจมากเลยนะว้าวเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอกันแล้วกัน
ว้าว สีไหนเข้ากับเบลลาลิน่าคาปูชิน่า ทุกคนลองคิดดีๆนะจ๊ะ <laughs> ใช่แล้วดีมากเลยล่ะ ต่อไปเลยนะ อ๋ออันนี้เหรอ Sunset Dragon อ๋อไม่ฉันไม่ชอบเลยอะ Blue Glacier Fits ไม่ โอ้ยไม่เอาอะ มูจิมัทฉะ Love ฮะโอ้ยไม่เอาอะแหวะเฮ้ย โอ้โคโค่ฮัก ช็อกโกแลตน่ากินสุดๆเลย ว้าวบูบเบลส ฮะน่ากินจังเลยแต่ไม่ละ โอ้และนี่อะไรเนี่ย อ๋องั้นไปหาอะไรที่มันดีกว่านี้ได้มั้ย ใช่อันนี้ดูดีแฮะโอเคเลย ฉันชอบนะใส่วิปครีมหน่อย ดูดีจัง เอาใส่ราสเบอร์รี่แล้วก็ sprinkle สักหน่อยนะจ๊ะ โอเคเยี่ยมมากๆเลยล่ะ ดูสิทุกคนวันนี้ฉันแต่งตัวดูดีหรือเปล่าเลยจ๊ะ ให้ทุกคนชอบตัวไหนมากกว่ากันน่ะ
Tung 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 sahur. Ballerina cappuccina. Cappuccino assassino!
ใช่แล้วคาปูชิโน่ยังไงล่ะเก่งมากเลย เอา makeup มา จัดไปกันต่อเลย ได้เวลามากันคิ้วกันแล้วล่ะ อาฮะมามั่งหน้าสั้นหน่อย งั้นเลือก makeup เลย สีชมพูเหรอใช่แต่ว่าฉันเบื่อแล้วอะ อ๋ออันนี้เหรอไม่ละ งั้นลองเจ้านี่ดีบ้างก็ดูดีนะ ว้าวดูดีจังเลยคริสตัลครีน เอาแล้วมาเริ่มกัน ใช่แล้วจากนั้นก็ใส่ foundation สักหน่อย เกลี่ยให้ทั่วเลย ทีนี้ก็ใส่ contour เลยนะ แล้วก็ใส่ไฮไลท์หน่อยจ้า แล้วก็ blend เลยนะ Perfect Strawberry Brush เอาใช่แล้ว ดูดีมากๆเลยแล้ว อายแชโดว์ขอเฉดใหม่นะ เอาใช่แบบนี้แหละ ว้าวดูดีจัง งั้นขอใส่อายไลเนอร์หน่อย ซุปเปอร์เลย ลิปสติกมาใช่อีกหน่อยนะ ใส่ลิปกลอสใช่เลย โอ้แล้วก็ต่อไปเลยนะคริสตัลยังไงแล้ว <laughs> ดูดีจัง ตอนนี้ฉันรู้สึกดีเป็นบ้าเลยล่ะ เฮ้ยใครกันที่มีเยอะกว่าเบลลาลิน่าคาปูชิน่าหรือเอสเปรสโซน่าซินยอร่า ดูให้ดีนะ จริงด้วยเบลลาลิน่ายังไงล่ะเก่งมาก ต่อไปเลยก็คือทำเล็บกัน สวัสดีจ้าเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเองนะ perfect เลย โอเคล้างมือก่อน ใช่ว้าวหอมจัง จากนั้นก็ขัดขัดขัด แงอยู่แล้วก็ต้องเช็ดให้แห้ง จากนั้นก็ตะไบเล็บได้เลยจ้ะ แล้วก็ใส่สีเจล เอาใส่เล็บปลอม อ่าฮะทาสีหน่อยเร็ว เอาใส่คริสตัลหน่อยดีมะ งั้นขอตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะ ใช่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 ดูดีมากๆเลยเลยทุกคน อ๋อสวยมากเลยอ่ะดีเลยเลยนะ นี่มาช่วยกันหาหน่อยเร็ว ใช่ดูใกล้ๆหน่อยเร็วเข้า จุดพวกนี้แหละดีมากเลยเก่งมาก ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เอาขออันนี้แล้วกัน ว้าวชุดเดรสดูดีจังแต่ไม่เลย สีเขียวเหรอฉันว่ามันดูโลมาก ชุดนี้เหรอก็ดีมั้งแต่ฉันไม่เอาอะ เดี๋ยวก่อนนะ ว้าวฉันดูดีมากๆเลยฉันชอบอันเนี้ย ฉันว่าชุดเนี้ยมันเข้ากับฉันสุดๆไปเลยล่ะ อ๋อดูลุคนี้สิทุกคนดูดีมากเลย เลือกเลยดีไหม เราต้องการแบบที่มันมีคริสตัล ใช่ ถูกเลยเลยทุกคน accessory อ๋ออันนี้เหรอ ต่างหูแล้ว แว่นตาแล้ว ไม่เข้าเลยสักชิ้นอะ กระเป๋าถือแล้ว ใส่โบมะ อ๋อไม่ฉันไม่ชอบเลย สีนี้เหรอ หรือว่าอันนี้ดีอะ อันนี้เหรอ ใช่แล้ว ฉันว่ามันไม่เข้ากับฉันเลยอะ ใช่ สร้อยคอ ต่างหู โอ้โห ดูดีนะ ฉันว่าแบบนี้มันดูดีมากๆเลยล่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากๆเลยจ้ะทุกคน เอ๊ะ จับคู่ดูสิ ใช่ คาปูชิโน่ ทะเล อ๋อเก่งมากเลยทุกคน ว้าว สุดยอด
สวยจังเลย เบลลาลิน่าคาปูชิน่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะสวยขนาดนี้ อันนี้ฉันให้เธอ
ขอบใจ
เบลลาลิน่าคาปูชิน่าฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอก งั้นมาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ <laughs> ฉันเป็นเจ้าหญิงแล้วเลยจ้ะ